สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาชวนคุยเรื่องการวางตำแหน่ง IR นะครับว่าเราจะวางหน้าหรือหลัง Modulation ดี ก็สรุปสั้นๆก่อนเลยนะครับว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกแบบไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะได้ effect ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เรามีแล้วก็สถานการณ์ณตอนนั้นด้วย ส่วนตัวนะครับผมชอบที่จะเอา IR วางไว้หลังสุด เพราะผมเคยเจอกรณีที่ว่าปรับเสียง preamp เลือก IR ที่ถูกใจแล้ว แต่พอเอา delay เข้ามาพ่วงเนี่ยโทนเสียงมันเปลี่ยนไปจากที่ปรับไว้ตอนแรกทำให้ได้โทนเสียงที่ไม่ถูกใจเท่าที่ควร เลยต้องหา อี คิว มาวางไว้ด้านหลังสุดอีกตัว สุดท้ายกลายเป็นสร้างความวุ่นวายให้อีก แต่พอผมเอา IR วางไว้หลังสุดเนี่ยรู้สึกว่ามันได้โทนเสียงอย่างที่ผมต้องการมากกว่า แต่ถ้าในแง่การอัดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการเอา delay กับ reverb มาใส่ทีหลังเนี่ยมันทำงานง่ายกว่า เพราะผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นการจัดการ process ไปทีละขั้นตอน จัดการเสียง dry ให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปจัดการเสียง wet แต่ถ้าเราอัดผ่านพวก multi หรือว่า plug-in อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่ามันแก้ไขได้ตลอด แต่ถ้าเราอัดผ่าน amp จริงหรือว่าพวก Strymon Iridium อะไรพวกเนี้ยผมว่าจัดการ process ไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าครับ ยังไงลองไปปรับเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ